ช่วงหยิบมาฝาก สนับสนุนโดย AIS 3G
เอาละครับกลับมาการดูดวงแปลกๆของคุณข้าวสารก็เป็นคนคิดเอง
ครับ ข้าวสารไม่ได้คิดเองฮะ
เอาข้าวสารไปศึกษามา
ถูกต้องครับ
นี่อะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นโดมิโนฮะเป็นไตรโดมิโนก็คือโดมิโนสามเหลี่ยมอ่ะเราหยิบให้ท่านผู้ชมดู
อย่างนี้นะฮะ
เขาไว้เล่นเกมไหมเขาเล่นเกมกันไม่ใช่นะฮะ
เลยนะครับ จริงๆเป็นของเล่นเกมครับอันนี้ของเล่นเกมนะฮะเพียงแต่ว่า
เออเออ
อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชม
ณวันหนึ่งเนี่ยผมเคยคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการอะไรที่มันแปลกใหม่
เออ
แล้วเราต้องการสอนคน
เออ
นะอย่างสมมติคุณมดดำเนี่ยอยากจะเรียนกับผมนะฮะอย่างข้าวสารนี่อาจจะยากนิดนึง
เออเออ
คุณว่าอุ้ยมันจะดูยังไงเมื่อกี้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นโดมิโนตัวนี้ผมถามนิดนึงว่ามันมีจุดสัญลักษณ์ไหม
อืม อืม
มันมีเลข
มันมีจุดสัญลักษณ์อยู่ถูกต้องครับเราสามารถใช้สัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะมาในเรื่องของการทำนายได้ก็คือเป็นตัวเลข
มันมีเลขอ่ะครับ
มันทำนายยังไง
ก็คือเราใช้ระบบของวิชาเลขศาสตร์อย่างตอนนี้เห็นไหมฮะอย่างน้องแมนการินดังๆอยู่ในเรื่องของโทรศัพท์
เรื่องโทรศัพท์
อืม
ตัวเลขใช่ไหม
อืม
บ้านเลขที่ตัวเลขใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะบัตรประชาชนก็บ้านเลขที่แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาบ้านเลขที่นี่นะฮะหรือตัวเลขนี่นะฮะมาแปลงเป็นจุดเหล่านี้ล่ะ
อืม อืม
มันจะง่ายขึ้นไหม
สมมติ
อ่ะ
ครับผม
ดูกันยังไงอ่ะนะ
การดูไตรโดมิโนเนี่ยมีหลายคนถามมาใน
ครับผม ครับ
SMS บอกว่าต้องเป็นโดมิโนสั่งทำพิเศษหรือเปล่า
ครับผม ไม่จำเป็นครับ
โดมิโนดำๆได้ไหม
ไม่จำเป็น
คุณไปซื้อมาได้นั่นก็ได้แต่นั้นมันมีสองหัวถูกไหมฮะ
อ๋อสองหัวแต่
อันนี้เขามี3 ด้านอืม
ถูกต้องตัวนี้มี 3เพราะว่าถามว่าทำไมผมต้องเล่น3เพราะว่าการที่ให้3ด้านนี่นะฮะการทำนายนี่มันจะได้หลากหลายกว่า
ครับ
หมายถึง
ครับ
เวลาดูดวงยังจิบยังไง
ถูกต้องฮะอย่างเช่นสมมติว่าเวลาคนถามหนึ่งอย่างเนี่ยนะ
ไม่ต้องถามสมมติ
ครับ หยิบมาเลยครับ
หยิบมาได้รู้เลยไหมฮะว่าเป็นไง
สมมติน้องนัทถามก็ได้สักอย่างหนึ่งสมมติ
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องถามหยิบมาตอนนี้คุณอ่านใช่ไหมเป็นไง
หยิบสมมติแล้วฮะอย่างนี้แล้วกันนะฮะปุ๊บเขาหยิบขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมฮะว่าจะมีสามนี่อยู่2อันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย3
ครับ
2อันตรงเนี้ยเราจะเริ่มจากอันที่1ก่อน
ครับ
อดีตอนาคตแล้วก็อดีตปัจจุบันและอนาคต
อ๋อเหรอดูได้นี่อดีตปัจจุบันอนาคต
ครับ แต่มันเป็นเรื่อง
อ๋อ
มันเป็นเรื่องนะฮะแล้วก็อันที่2การจัดวางนะฮะคุณมดดำครับถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยเราสามารถจัดวางเนี่ยเรียงนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบของ
อืม อ่ะ ครับ อืม
เหมือนไพ่ยิปซีอ่ะ
จักรวาล คล้ายๆครับอย่างไพ่ยิปซีเห็นไหมฮะมีตนุกระดุมพระถูกไหมฮะตัวนี้จัดวางได้เช่นเดียวกัน
อืม และอย่างนี้ที่จัดวางเป็นหกเหลี่ยมอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม Star of David ตัวนี้ใช่ไหมฮะเป็นสัญลักษณ์
ครับ
อะไร Star of David ฮะ
อย่างหนึ่งที่ นี่ไงฮะหกเหลี่ยมนะฮะ
อ๋อ
หกเหลี่ยม
เป็นสัญลักษณ์ที่ไว้สำหรับเรื่องของการด
อืมึ
งพลังแล้วก็ดึงเขาเรียกว่าเป็นตัว keyword
ครับ
นะฮะ
คุณไปคิดมาได้ยังไงนี่ใครเป็นคนคิด
ตัวนี้คิดยังไงเพราะหนึ่งเรามีวิชาเลขศาสตร์
อ๋อคุณศึกษาเลขศาสตร์
ถูกต้องครับเรามีวิชาเลขศาสตร์อยู่อันที่สองนะฮะเวลาผมจะถ่ายทอดให้ใครเนี่ยมันต้องมีหลักวิธีอะไรที่มันง่ายๆใช่ไหมอย่างคุณมดดำจะเรียนผมเนี่ยคุณมดดำมีวิชาเลขศาสตร์อยู่ผมสอน
อืม
สมมติภูมิดู
เล็กๆครับผม
อ่ะ
สิ
สมมติผมอยากดูเรื่องงาน
ดวงเป็นยังไงอ้าว
หยิบหนึ่งอันเลยครับสมมตินะครับ
หยิบหนึ่งอันอันนี้ครับ
อันนี้ปุ๊บสังเกตให้ดีว่าเขาจะหยิบประเภทที่เดียวกันหมด นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมาตรงกับ2จุดตรงนี้
ครับ
นะฮะสองจุดตรงนี้บอกว่าอะไรครับบอกว่าณตอนนี้นะฮะตัวคุณนัทเองนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะฮะงานเก่าเนี่ยมันจะต้องมีการหดหายไปด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวหนึ่งมันตัวหดหาย
อืม
งานเก่าหาย
ครับแต่จะมีงานใหม่เพิ่มเข้ามา
อืม อืม
และอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เรื่องของข้าวสารคือมีเรื่องของการโกอินเตอร์ขออนุญาตเอามารวมนิดนึงนะฮะก็คือว่ามันจะมีงานใหม่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำอะไรที่มันได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วณอันที่สองคือว่าตัวคุณนัทเองนะฮะถ้าเกิดว่าสามารถ
อืม ครับ
apply ได้
ความรักหยิบสิ
apply งาน หยิบมาอันหนึ่ง
เร็วๆคิดถึงหน้าแฟนไว้ รอดหรือเปล่า
<laughs> โอเคนะฮะเรามาดูกันเรื่องความรักตรงนี้นะฮะเอาแบบด่วนๆเลยไม่ต้องฮะไม่ต้องเขา
ไหน อู้แต่ต้องเลิกหรือเปล่า เหรอไม่ต้องเหรอฮะ
บอกเลยว่าถ้ามีปัญหากันมีคนช่วยเคลียร์
อ่
อ๋อ
นะฮะไอตัวเนี้ย
า
ตัวคนช่วยเคลียร์เนี่ยเยอะเหลือเกิน
มีคนช่วยเคลียร์อยู่นะฮะอันที่สองคือว่าคนเชียร์ก็เยอะ
ไงก็ใช่ไงก็ใช่ไง
นะฮะ และถูกแล้วสุด
น้าสาวแต่ตัวดี
แล้วสุดท้ายนะผมบอกเลยว่าจากดวงอย่างนี้นะผมว่าปีหน้าเนี่ยช่วงเมษาเนี่ยคุณน่าจะเริ่มมีการคุยที่มันตกลงที่มันชัดเจนยิ่งขึ้น
จะแต่งงานเหรอ
ประมาณช่วงเมษาต้องคุยชัดเจน
แม่นุ้ยน่าจะมา
คุยชัดเจนนุ้ยแต่งแล้วไม่ต้องเป็นมาแล้วถูก
อ๋อ นุ้ยแต่งแล้ว นะฮะ
ไหมแต่ของนัทเองเนี่ย
ไหนลองดูเรื่องคู่สิฮะมีไหมฮะไหนลองดูสิฮะหยิบอันนี้ฮะ
ครับผม ได้ครับ โอเคหยิบอันนี้เลยนะสำหรับคุณมดดำเนี่ยเรามาดูอันนี้ก่อนนะครับ
พี่มดดำ
มีแบบเสียตัวไม่ต้องเสียตังค์บ้างไหมฮะ
ดูอย่างนี้นะฮะว่าตัวนี้ตัวบนสุดเนี่ยยอดหัวเนี่ยแทบไม่เห็นเลยถูกไหมฮะแต่จะมีตัวที่2ตัวนี้อยู่แล้วคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ของคุณนัทเมื่อกี้นะครับผมบอกว่าของคุณมดดำนะฮะอนาคตอันใกล้นะครับมันจะมีตัวที่เคยเป็นตัวหลัก
ครับ ครับ
อะไรตัวหลักคืออะไร
แฟนเก่า
เด็กตัวหลักเด็กหลักเด็กหลักเด็กหลักๆนะฮะและเด็กหลักๆก็จะกลายเป็นเด็กตัวสำรอง
เด็กหลัก อ๋อจะมีเด็กใหม่เข้ามา
มันจะมีตัวใหม่เข้ามาเป็นตัวหลักแทน
โอ้
อ๋อ
อย่างนี้ใครก็ดูได้
ก็ตัวนี้ไงตัว5ไง
เหรอฮะ อ๋อ
ถูกไหมครับเพราะผมบอกว่ามันต้องดูในจุดตรงนี้เรื่องที่2คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยขอเวลานิดนึงว่ามันต้องมีเวลาเรื่องการทำสมการ
สรุปคุณเป็นคนคิดค้น
ตัวนี้คิดในเรื่องของตัวเลขครับนะฮะต้องใช้ตัวเลขขึ้นมา
นะฮะ
อ่ะ
อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมมาเอาวันนี้เราก็ให้มาดูว่าศาสตร์การดูดวงทุกวันนี้ก็ยังมีแบบอะไรแปลกๆเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็ต้อง อืม ครับ ก็คุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงนะครับหรือในการดูนะครับก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์บอยมากนะครับโหราวาไรตี้ที่มา
นะฮะ ครับขอบพระคุณครับ
ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
เอาละครับวันนี้เราคลายเครียดติดตามข่าวน้ำท่วมนะครับกับสำนักข่าวไทยของเราทุกช่วงข่าวนะฮะท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้รายการของเรางดออกอากาศ1วันนะฮะกลับมาเจอใหม่ที่วันพฤหัสเลยครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีฮะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ